สวัสดีครับยังคงถมดินอยู่นะครับ ค่ำแล้วยังคงถมดินอยู่ Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา มีการสั่งดินมาเพิ่มบางส่วน เพราะก่อนหน้านี้เราก็ยังทยอยถมอยู่ เราถมบางส่วน เสียงรถแทรกเตอร์อาจจะดังหน่อยนะครับ เสียงรถแทรกเตอร์เสียงดังฟังชัดดีไหมครับ <laughs> Enjoy Home เฟส 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ประมาณ 6:30 แล้วนะครับวันนี้ 31 กค 65 แล้วสิ้นเดือนแล้ว ยังคงถมดินอยู่ โอ้ ดินร่วนนะของเราจะต้องเป็นดินร่วนที่ดีมีคุณภาพ สวัสดีครับผมโค้ชเดี่ยวนะครับ ช่วงเวลานี้ยังคงถมดินอยู่นะครับนี่ รถแทรกเตอร์ แล้วก็มีรถบรรทุกด้วย นี่ถมดินอยู่ เพิ่มอีกบางส่วนเพิ่มบางส่วนแต่ยังไม่เต็มดี ยังไม่เสร็จดี ดูแล้วเฉพาะค่าถมดินน่าจะประมาณ7หลัก <laughs> เฉพาะถมดินอย่างเดียวนี่7หลัก เวลาถมดินเราจะต้องอิงความสูงจากถนนเส้นหลักด้านหน้านะ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับระบบระบายน้ำต่างๆด้วยเวลาถมดินเราจะต้องอิงกับถนนเส้นหลัก ด้านหน้า นะครับ และห้ามไปถมต่ำกว่าถนนนะ เราจะรู้สึกเฮ้ย ถมต่ำกว่าพอถึงเวลาค่อยทำถนน ลาดขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่เหมาะสมนะครับบอกไว้เลยนะไม่เหมาะสม นะเราไม่ใช่พวกโรงแรมไม่ใช่รีสอร์ทไม่ใช่ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเราเป็นโครงการหมู่บ้าน ที่ระบบระบายน้ำสุขาภิบาลต่างๆจะต้องดีมีมาตรฐาน สวัสดีครับคุณนัทเป็นไงบ้างครับ ผมบางส่วน ผมเพิ่มบางส่วนยังไม่เสร็จงานยังไม่จบดี แต่รอบนี้ประมาณนี้ก่อนรอบนี้ประมาณนี้ก่อน วันนี้ทีมงานจะเอาให้จบจะเอาให้จบ อันนี้คือแนวถนนนะครับ จากข้างบ้านหลังที่2ก็จะเป็นแนวถนนกว้าง8 เมตร ยาวไปสุดด้านหลังครับ ฝั่งที่ทีมงานเรายืนอยู่เห็นไหมครับ ที่ทีมงานยืนอยู่จะเป็น เฟส 8/2 เฟส 8/2 วันนี้เรามีงานฝ้าโรงจอดรถด้วยนะครับงานฝ้าโรงจอดรถ งานฝ้าโรงจอดรถวันนี้นะครับเรามีงานฝ้าโรงจอดรถด้วย แจ้งข่าวดีนิดนึงแจ้งข่าวดีนิดนึงวันนี้มีลูกค้าที่น่ารัก ติดตามกันมาพอสมควรแล้ววันนี้ก็มาเยี่ยมชมโครงการของเรามาดูบ้านสวยๆจากโครงการของเรา แล้วก็กำลังจะส่งเอกสารมาให้ตรวจสอบศักยภาพ อีกหนึ่งหลัง นะครับถ้าผ่านก็จะจองตามขั้นตอนต่อไป ของเราตรวจสอบศักยภาพก่อนถ้าผ่านถึงวางเงินจองถึงทำสัญญาจอง นะครับเราไม่ได้ว่าลูกค้าเข้ามาทุกคน เราจะ เร่งรัดนะครับหรือว่าปิดการขายให้ก็จองอย่างเดียว ห้ามเลยนะครับท่านเจ้าของโครงการเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ ประเด็นในเรื่องของการปิดการขายเร่งรัดให้ก็จองอย่างเดียวเนี่ย ที่ไหนๆเขาก็ทำกัน ที่ไหนๆเขาก็ทำกันเขาทำกันอยู่แล้วเราจะต้อง แตกต่าง ให้ลูกค้าดูบ้านสวยๆให้ลูกค้าเขามีอำนาจในการเลือกในการตัดสินใจก่อน บอกขั้นตอนที่ถูกต้องที่ดีให้เขาก่อน ตรวจสอบศักยภาพก่อน ผ่านไปต่อได้ถึงทำสัญญาจอง และเงินจองก็คือส่วนหนึ่งของราคาบ้านนั่นแหละ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้ยินลูกค้าพูดอีกแล้ว วันนี้เราก็ได้ยินลูกค้าพูดอีกแล้วนะครับลูกค้าพูดว่า ไปดูโครงการอื่นๆก่อนหน้านี้ เขายัดเยียดที่จะให้หนูจองอย่างเดียว เห็นไหมครับ เราซึ่งเป็นเจ้าของโครงการต้องเข้าใจก่อนเลย ลูกค้า คนทั่วๆไปที่สนใจบ้าน เขาไม่ได้ดูโครงการเดียวครับเขาไม่ได้ดูโครงการเดียวเขาดูโครงการอื่นมาพอสมควรดังนั้นเราจะต้องหาจุดเด่นเพื่อมา ปิดการขายต่างๆเพื่อนำมาซึ่งความแตกต่างต่างๆโอเคนะอย่าเร่งรัดให้ลูกค้าจองอย่างเดียว จะต้องมีกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องอย่างที่ Enjoy Home เราทำขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณป้าคุณกฤษดาคุณสุวรรณ ทีมงานเรา วันนี้มีงานฝ้าโรงจอดรถด้วยนะครับ ฝ้าโรงจอดรถ เหลือปูกระเบื้องโรงจอดรถอีกวันนี้ไปสั่งกระเบื้องมาแล้ว โรงจอดรถก็ปูกระเบื้องให้นะครับนี่โอ้โหนี่เวลาเขา วางเหล็กฉากแล้วก็วางเหล็กกลม ตรงประตู เขาจะวางเผื่อ พอปูกระเบื้องกระเบื้องก็จะเสมอกับไอ้เหล็กกลมพอดีนะประมาณนี้ มันก็จะเป็นร่องเล็กๆอย่าให้เป็นร่องใหญ่นะต้องให้เขาปูกระเบื้องเกือบที่จะชิดเลย มีระยะ เสียงดังไหมครับเสียงดังชัดเจนไหมรถแทรกเตอร์ ไลฟ์นี้อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะครับ นี่หลังที่หนึ่งตามผังหลังที่หนึ่งตามผัง ใส่กระเบื้องลงจอดรถเอ้ยโทษทีใส่ฝ้าลงจอดรถให้เรียบร้อยนี่ครับหลังที่หนึ่งตามผัง งานฝ้าลงจอดรถ ทีมงานมา4คนนะถ้าจำไม่ผิด เสียงดังชัดเจนเสียงรถใช่ไหมเสียงรถแทรกเตอร์ใช่ไหมดังชัดเจน <laughs> ทีมงานช่างฝ้ามา4ท่าน จัดไป2หลังเลยวันนี้งานฝ้า นะครับอย่าลืมให้ช่างฝ้า เจาะรูแล้วก็ดึงสายไฟมาอย่างนี้ด้วยนะครับ ก่อนหน้าที่งานฝ้าจะมาเราจะต้องให้ช่างไฟมาเดินสายไฟให้เรียบร้อยก่อน และแนะนำให้เดินท่อด้วยนะเดินท่อด้วยงานมันจะเรียบร้อย แล้ววันที่งานฝ้ามาเนี่ยให้เขา เจาะรูแล้วดึงสายไฟตรงนี้ center มันก็อยู่ที่แบบว่าแบบของเราแบบไฟเป็นยังไงอยู่ตำแหน่งไหนยังไงแต่ของเราจะเป็นไฟซาลาเปาอยู่ตรง center ตรงนี้นี่ครับ ไม่ใช่มาคำหากันเองนะให้ช่างฝ้าเจาะให้เลย เดี๋ยวเก็บงานสี เก็บงานสี ปูกระเบื้อง มีประตูมีรั้วระแนงก็จะสวย วันนี้อีกหนึ่งงานที่ถือว่ามีส่วนสำคัญที่จะส่งเสริมสนับสนุนภาพรวมของบ้านมากๆคืองานติดตั้งประตูรั้วระแนง นะครับ งานติดตั้งประตูรั้วระแนงประตูด้านหน้าเป็นประตูเหล็ก ซึ่งเป็นแบบ ใหม่นิดๆ <laughs> ไม่ถึงกับใหม่ทั้งหมดเกือบที่จะใหม่ อยากให้ทีมงานเราช่วยโหวตกันหน่อย ว่าสมควรจะมีสีตรงไหนเพิ่มหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยไปกัน รั้วระแนงของเรา นี่ฮะ รั้วระแนงของเรา ปึ๊บ แล้วก็ใช้เหล็กกล่อง2 คูณ 2 นิ้วเป็นตัวขวางนะเป็นคานนะ แล้วก็ใช้เหล็กกล่อง4 หุนเป็นตัวตั้ง แต่เราจะไม่มีไม้รั้วแล้วไม่มีไม้รั้วแล้วผมก็เลยให้เขาใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว เนี่ย ตัด ปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาตรงนี้ เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วตัดปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวามันจะใหญ่กว่าเหล็กกล่อง4 หุน เนี่ย ทีมงานเราก็ทำดีแล้วนะเขาก็ปิด ด้านบนด้วยนะครับเนี่ย แนะนำให้ปิดด้านบนด้วยนะกรณีเป็นเหล็กกล่องนะ เราใช้เพียงแค่เหล็กกล่องก็พอถึงแม้จะเป็นสี่หุ่นก็ไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กตันนะครับใช้เหล็กกล่องก็พอเอาอยู่ อันนี้เขาก็เชื่อม แล้วเขาก็ เก็บงานนะฮะก็ปิดรู ถ้าไม่ปิดรูเวลาฝนตก นะครับมันจะเป็นสนิม แล้วสนิมมันจะหยดมาด้านล่างตรงนี้ มาเปื้อนคานเราตรงนี้ ถึงแม้จะมีการพ่นสีแต่บางทีมันพ่นสีไม่ทั่วแน่นอน เดิมทีไอ้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วตรงนี้ ที่เราขั้นที่เราตั้งไว้ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย เราจะทำอีกสีหนึ่งครับนี่ ผมกะว่าจะตัดสีขาว ผมกะว่าจะตัดสีขาวแต่ทีมงานช่างรั้ว ระแนงที่มาติดตั้งก็บอกว่าเฮีย มันจะกลายเป็นทางม้าลายนะมันจะไม่สวย <laughs> ไปไปมามันกลืนกันเหมือนกันนะนี่ มันกลืนกันเหมือนกัน ทีมงานเราว่า ไอ้เหล็กกล่องใหญ่ไอ้ตัวตั้งนิ้วคูณนิ้วนี่ สมควรจะทาสีดีไหมครับ เนี่ย สมควรจะทาสีดีไหม เดิมทีผมตั้งใจจะทาสีขาว แต่ทีมงานเราว่ามันจะดูลายตาไปมันจะดูเป็นทางม้าลาย เราก็จะทาสีขาว เพื่อให้มันเข้ากับเชิงชายตรงนี้ไง เขามองว่ามันจะดูลายตาไปแต่พอมาเป็นสีดำกลายเป็นว่ามันกลืนกันหมด แต่เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคือหลังจากที่เราทาสีเสารั้วแล้วทาคานรั้วแล้วทาบล็อกช่องลมเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเห็นภาพอีกชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ย ตอนนี้มันยังดูเหมือนว่าดำๆ กลมกลืนไปหมดนะ ปกติใครจำได้บ้างครับ รั้วของเราจะเป็นเหล็กกล่องสี่หุ่น แล้วก็มีไม้รั้ว4 นิ้ว สลับไปเรื่อยๆสลับไปเป็นช่องๆช่องๆเรื่อยๆ จำได้ไหมจำได้ไหม อันนี้เราจะเปลี่ยนใหม่ไง เนี่ย ประมาณนี้นะ โดยรวม โอเคขอบคุณทีมงานเรามากๆนะครับ ที่จริงมาไลฟ์เลยเวลาแล้วทีมงานเราก็ยังอุตส่าห์แวะเวียนมาทักทายพูดคุยกันอยู่สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆนั่นแสดงว่า เรามีจุดเด่นเรามีความพิเศษความพิเศษคืออะไรความพิเศษที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จไง เข้าใจไหมความพิเศษของทีมงานเราทุกๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้คือ เรามี mindset ที่จะประสบความสำเร็จเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเราก็เลยติดตามข้อมูลดีๆนะครับ เกาะติดสถานการณ์ที่มันจะส่งเสริมสนับสนุนที่มันจะเอื้อ กับสิ่งที่เราทำสุดยอดมากๆครับสุดยอดมากๆขอให้เรารักษา รักษา mindset ตรงนี้ไว้นะนี่คือสิ่งที่ดี อยู่บนขบวนที่จะนำเราไปสู่เส้นทางที่เราต้องการ คือความสุดยอดแล้วครับคือความสุดยอดมากๆแล้ว ในส่วนของงานรั้วระแนง เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า <laughs> โอเคครับ ผมก็ยังดูอยู่ว่ามันจะไปจบในทิศทางไหนผมมองว่าตอนนี้มันเหมือนกลมกลืนกันไปหมดอะ มันดูกลมกลืนกันไปหมดเลยนะครับเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันดีมากๆ Enjoy Home Feed 8 อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณทีมงานเราทุกๆคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ขอบคุณพี่ดวงคำ ขอบคุณเสียขอบคุณคนสู้ชีวิตทุกๆคนสุดยอดแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไป สวัสดีครับบ๊ายบาย